Big Market Jomtien Soi16
เออ นี่มีเช่าเสื่อ
เว้
ข้าวต้มข้าวโพดนะครับ ขนมเปี๊ยะถั่ว ถั่ว มะม่วงหิมพานต์นะครับ อ๋อ ไอ้นี่ที่มันทับแบนๆไง
ซูเปอร์
อ๋อ เข้ามาตรงนี้จะมี ลานนั่งกินนะครับ เขามีที่นั่งเยอะนะครับเพื่อนๆ อืม
ยังไม่ได้เดินเลย
ข้าวเป็นกล่องๆ อืมปลาหมึก ยี่สิบห้าบาทเอง อ๋อ นี่ของโปรดตั้มเลยนะ อืม
<laughs> ไอตลาดข้างๆก็ทำช่ออย่างนี้เหมือนกัน
โหเข้ามาตรงนี้มีที่นั่งแบบชิลๆด้วยนะ โอ้ดีอ่ะ โอ้ นี่ขนมต้มเอาเปล่า เอาไหม เผ็ดนะ
จิ้มไม่ผสมละ
<laughs>
เอาเปล่า หรือสั่งแล้ว
งานจัดให้เลย โหน่ากิน เห็นแล้วน้ำลายไหล อืม
นี่เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ อะไรอย่าง ขอบคุณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแอดเอาตังค์ ตังค์แป๊บนึง นี่ได้แล้วมีจานให้ด้วย โอ้นี่สีสวยดิ ครับขอบคุณครับ มีกุ้งกุ้งเสียบไม้ น่ารักดีนะกินง่ายดิ อันนี้ผมสั่งเป็นไข่ ข้าวไข่พระอาทิตย์นะเขาบอกว่ามันจะเป็นมันจะเป็นข้าวใส่ไปเลยนะครับ ทำงี้ขายไหม <laughs> น่าสนุกเลยนะ
ป่ามันไม่ได้เยอะหรอก
เอาเหมือนกันไหม เอาเหมือนกันปะ
ไม่เอาอันนี้เอาข้าวไข่เจียว
อ๋อไข่เจียว อ๋อใส่ข้าวไปเลยไม่เคยกินนะเนี่ย
เป็นเมนู
อืม โอเค จบแล้วนะผมก็ได้อาหารแบบ เยอะเลยนะราคาไม่แพงด้วยแนะนำนะผมมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ยที่นี่นะ The Big Market จอมเทียนนะครับจอมเทียนสิบหกนะตรงเนี้ยติดกันเลยมีเซเว่นสบายละ ป่ากับที่พักนะครับเดี๋ยวคงไปกินที่โรงแรมดีกว่า